แต่หัวนั่นนั่น แล้วก็พี่เห็นมั้ง
โอเคครับแสดงใบขับขี่นะครับ คุณเดินรถไม่ชิดขอบทางถนนด้านซ้ายนะครับนะครับ
ก็คุณเรียกสิบล้อผมก็แซงสิบล้อออกมา คุณเรียกสิบล้อจอด จะให้ผมตามจอดตามสิบล้อได้อย่างไรผมก็แซงรถสิบล้อออกมาแล้วคุณก็มาเรียกผม
ครับผมรถคุณน้ำหนักเกินกว่า หนึ่งพันหกร้อยกิโลกรัมต้องเดินรถชิดขอบทางถนนด้านซ้ายนะครับอ่าคุณตอนนี้คือคุณเดินรถไม่ชิดขอบทางถนนด้านซ้ายนะครับผมแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
คุณเรียกสิบล้อจอดผมก็แซงมันออกสิบล้อออกมาแล้วคุณจะว่าผมผิดได้ยังไงเนี่ย
ครับผม เออ ครับ
ออกมาก็ไม่ต้องออกใบสั่งนะเข้าใจ
ก็เขาเรียกรถสิบล้อจอดผมก็วิ่งตามสิบล้อมาพอดีสิบล้อก็ออกมาแล้วมันมันออกตัวมันก็วิ่งช้าแล้วผมก็มาเร็วผมก็ต้องแซงออกครับ
แซงออกแล้วเรียกทำไมไม่จอดอ่ะ
ผมไม่ได้ไม่จอดสิ่งตอนที่คุณเรียกนะมันแคบมันไม่ปลอดภัยสำหรับที่จะจอดเออถ้ามันถนนกว้างอย่างนี้นี่โอเคผมจอดได้
แล้วนี่คุณส่งคุณ
ถ้าเกิดรถมีมารถมาเสยก้นแล้วผมจะทำยังไง
ผมรู้แล้ว แล้วคุณจะถ่ายไปทำอะไรน่ะถ่ายจะถ่ายไปทำอะไร
อะไรฮะ ถ่ายไว้นี่แหละผมจะถ่ายไว้
นะผมออกใบสั่งให้นะเพราะอะไรนะ
อ้าวก็แล้วแต่
หลายอย่างหนึ่งคนรถป้ายเหลืองการแต่งกายรองเท้าแตะ
รถไฟเหลืองนะครับแต่งกายไม่เป็นไปตามที่นายทะเบียนกำหนดนะครับนะ
นะ รถป้ายเหลืองแต่งตัวนี้ก็ผิดแล้วนะแล้วป้ายเหลืองนะป้ายขนส่ง
อ่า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 เขียนมา อ่ะ
ขนส่งป้ายรถรับจ้างรถรับจ้างนะรถคุณไม่ใช่รถส่วนบุคคลถ้าส่วนบุคคลผมไม่ว่านะ แล้วไอ้อันนี้มัน
คุณก็เข้าใจบางทีผมก็ทำมาหากินมันจะได้สักกี่บาท
ไอ้ไอ้แซงเนี่ยผมก็ไม่ว่าคนแซงคนก็อธิบายได้แต่ในการแต่งกายคุณก็ไม่เรียบร้อยไอ้แซงเนี่ยผมไม่ได้จับนะ ผมไม่จับแซงนะ
อ่าอ่าอ่าเอาว่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
เข้าใจไหม นี่อันนี้ก็ว่าไปตามระเบียบไปถ้าคุณจะเอาแบบนี้ก็ตามระเบียบไป
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
นะอ่า แซงก็ต้องจับนะจับ รถแซงนะบอก การแต่งกายไม่ถูกต้องตามที่กฎกระทรวงกำหนดแต่สองรองเท้าคุณด้วยอ่ะฟองฟองเดี๋ยวหาว่าผมแกล้งเนี่ย
เออใช่ใช่
อ่า
ใช่ผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
อ่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยรองเท้าแตะกางเกงขาสั้นใส่รถป้ายเหลืองอ่าใส่รถป้ายเหลืองอ่า
อ่า รถป้ายเหลืองก็
ไปครับผ่านไปครับเออ
ถ้าป้ายขาวเราไม่จับไปเป็นรถส่วนบุคคลส่วน
เออ
อ่า
บุคคลอันนี้คือรับจ้าง ตามระเบียบนะ
อ่าอ่าเอา
เอาเอาอย่างนั้นว่าว่ากันไปไม่เป็นไรคุณจะถ่ายก็ถ่ายไปแล้วก็ทำตามกฎหมายผมไม่ได้กลั่นแกล้งคุณนะ ถ้าผมกลั่นแกล้งก็ค่อยค่อยมาว่ากัน อันนี้เราเปิดไฟถูกต้องนะไม่ได้ปิดไฟเดี๋ยวหา
โอเคยอมรับความผิดนะครับคุณยอมรับความผิดนะครับโอเค
เออยังไงไม่ได้ข้อหนึ่งก็เอาข้อหนึ่งอยู่แล้วแหละเอาเอาเอา
ไม่ไม่ครับไม่ครับคือคุณผิดคุณผิดแล้วว่าไปตาม
เมื่อกี้คุณเรียกผมคุณบอกว่าผมแซงแต่ตอนนี้คุณมาเปลี่ยนข้อกล่าวหาว่าผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
อ่า ก็ใช่ใช่ไหมครับคุณผิดไหมครับนะ
เอา เอาคุณไม่ได้ข้อหนึ่งคุณก็เอาข้อหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
รู้ตัวรู้ตัวว่าผิดอ่า คุณคุณรู้ตัวว่าคุณผิดไหมครับ
แล้วอย่างนี้คุณจะให้
อ่าแล้วแล้วคุณผิดไหมครับอ่าผมถาม
ประชาชนเป็นมิตรกับตำรวจได้อย่างไร
อ่าผมถามว่าคุณผิดไหมครับ คุณคุณคุณผิดคุณยอมรับความผิดบอกมาเจ้าที่ตำรวจ
เอาเอามาเอามาผมจะไปแล้วผมไม่มีเวลาที่จะคุยกับคุณแล้วมามามา
มีสองอย่างนะครับ เจ้าที่ตำรวจมีสองอย่างหนึ่งคือว่ากล่าวตักเตือนสองคือออกใบสั่งเพื่อให้คุณทำตามถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะเชิญครับ
มา
ไปอ่ะ